ฝันร้ายอีกแล้วเหรอ ตัวข้าผู้เป็นเซียนเคยบอกเจ้าแล้วนะว่าเวลานอนให้สวมเชือกแดงนี้เอาไว้ เจ้าห้ามลืมเรื่องนี้เด็ดขาดนะ ค่ะ ท่านอาจารย์ เจ้าไปพักเถิด วันนี้ไม่ต้องฝึกแล้วก็ได้ เจ้าเด็กที่ถูกสาปมันไม่ควรอยู่กับใครทั้งนั้น นี่นักเดินทาง เราของอร่อยมาถวายมากมายขนาดเนี้ย เจ้าวังวนเมคาจะยอมเชื่อพวกเราไหมนะ ถ้าเธอไม่ยอมเจอพวกเราแล้วก็ พวกเราก็ แบบ เอาพวกนี้กลับไปกินเองเลยไหม